เอาเลยฮะ โอ้โฮ รอไม่ไหวแล้วนะครับ ในขีดสีแดงโปรตีนของเราเนี่ย <chuckles> มันไม่มีแล้วนะ เออ แต่ทีเนี้ยนะครับ ดูในจอเนี่ย คือก็รู้เลยว่าโปรตีนน่ะได้จากอะไร เป็นการล่าสัตว์นั่นเองนะครับ ในเกมเกมนี้นะครับ เน้นๆเลยนะครับ และเป็นการหาสารอาหารที่สนุกที่สุดนะครับ ก็คือการล่านะ ใครที่ชอบล่าเนี่ยก็คือนี่แหละ ได้เวลาแล้วนะครับ ในการที่จะหาเนื้ออันโอชะมากินเพิ่มโปรตีนกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่ฟืนก่อน เพราะเราจะมาย่างกินไง เราต้องเตรียม เอ่อ ฟืนไฟก่อนนะ ให้มันไม่มอด ได้เวลาไปหาเนื้อแล้วครับ อืม ถ้าเราไม่ไปล่าล่ะ แล้วมันมาหาเองนะครับ ก็ดูจากหน้าจอได้เลยนะครับ เราก็จะเอาแถวนี้ก่อนแล้วกัน ย่องๆ นะครับ ซึ่งอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย โปรตีนแน่ เราเอา ตัวนี้ก่อนละกัน นี่นะฮะ ซึ่งการปาหอกเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ โดยการปาหอกเนี่ยก็คือหยิบหอกขึ้นมานะฮะ แล้วใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะตรงกลางเนี่ย กดคลิกเข้าไปนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้มัน มันง่วงแล้วว่ะ โอเค กดคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็แช่ไว้นะฮะ แล้วเราก็เล็ง เล็ง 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 แล้วก็ เอาปา เอา เอาเมาส์ออกนะฮะ ก็คือเอานิ้วออกจากเมาส์นะฮะ มันก็จะปล่อยแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไปนอนก่อนแล้วกัน โอเค เราก็นอนเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ โอเค สี่โมงเย็น เราก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ตัวแรกนะฮะ เดี๋ยวนะ เห็นข้างๆไหม คือเหมือนเดินมาแบบพร้อมให้ ให้ทำคลิปเลยอะ เออ ศพต่อไป คือไม่ต้องวิ่งล่านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ น้องเต่านั่นเองนะฮะ ก็คือเราก็ นี่ไง เราก็ใช้มีดนะฮะ เนี่ย มันเขียนว่าต้องใช้มีดนะครับ มีดของเกมนี้ครับ เราก็ทำง่ายๆ ก็คือใช้หินสองอันนะฮะ กลายเป็นมีดคมหิน คมมีดหิน เออ คมมีดหิน นี่ครับ มันก็จะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะขยับมาช่องนี้ได้ อ่ะ ลากมาเลยนะครับ และเราก็ใช้แร่ไอ้เจ้าตัวนี้ อ้าว มันยังไม่ตายนะ ก็คือเราไปสะกิดมันก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยๆกด เอามีดหินนี่แหละเฉือนเข้าไปเลยอ่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้เฉือนเลยนะ อ่ะ เฉือนต่อนะฮะ ตัวนิ่ม แต่เนื้อมันจะแยกชนิดให้แล้วแหละนะ ในกระเป๋าอะครับ ว่าแบบเนื้อนี้จากตัวอะไรนะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราเปิดกระเป๋าให้ดู นี่ฮะ มันก็จะได้พวก แบบ อะไรที่แบบว่าของฝากจากมันนะนะ อ่า ก็เป็นแบบพวกเอาไปทำถ้วยทำเกาะอะไรเงี้ยนะครับ ต่างๆนะ โอเค ก็จะมีเนื้อประมาณนี้ ให้คนละชิ้นเองเหรอ เนื้อตัวนิ่ม โอเค มันไม่ มันไม่ต่างเลยนะ เนื้อเต่า นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันให้โปรตีนเท่าไหร่บ้างนะ เดี๋ยวต้องเอาไปย่างกินนะ จากนั้นเดี๋ยวผมต้องไปล่าอีกสักนิดหนึ่งนะ ผมว่ามันไม่พอแน่ๆ เอ๊ะ มาเถอะลูก ผมเจอแล้วฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เสียงแบบนี้ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 อ๋อ <laughs> ชีวิต เกือบไม่ได้ทำคลิปต่อแล้ว รีบมาทำไมเนี่ย ดีนะที่ปาหอกแม่นนะฮะ นี่ครับ มาถึงที่เลยฮะ เนื้ออันโอชะเหมือนกันนะ เสือพูม่าของเรานะครับ โปรตีนนะ โปรตีน ก็แล่ไว้ก่อน นี่ฮะ รูปร่างของเนื้อของมันเนี่ย จะแตกต่างแล้วนะครับ เนื้อแมวใหญ่ เดี๋ยว ยังไม่พอเราต้องล่าต่อ เดี๋ยวก่อนนึงเฮ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย นั่นมันหิน ไหนวะ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ไง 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 นี่ครับ ไอ้ตัวนี้กำลังฮิตเลย ในโลกโซเชียล เห็นเขาโพสต์กัน นะ น่าจะอร่อยอ่ะ เฮ้ย มีสองตัวเหรอ เฮ้ย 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 เล็งก่อน เล็งก่อน มันต้องเล็งหัวนะ ไม่งั้นมันจะวิ่ง วิ่งหนีอะ หัว โอ้ย นี่ไง มันวิ่งหนี โอ้ย สองตัว ตายแล้ว วิ่งตามไม่ทันด้วย คือมันจะวิ่งไปตายนี่แหละ ถ้ามันทนบาดพิษ บาดพิษไม่ไหวนะ บาดแผลดิ พิษบาดแผล เออ คือพลังงานจะหมดแล้วว่าตอนเนี้ย ต้องตามหาน้องอีกเหรอ โห พลังงานกู ล่าไอ้ตัวนี้ไปไหม เอ้ย นายก็เป็นสัตว์เหมือนกันนี่ เจ้าแมงมุม นะครับ เอ้ย หัวนี่แหละ ก่อน ก่อนที่จะสลบ ไหวปะวะ <laughs> คือพลังงานตอนนี้แบบ โอ้ แบบเดินได้ก็ ก็ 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 ก็บุญแล้วอะ เออ อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะ พอแล้วนะ พอแล้วนะ เดี๋ยวจะสลบนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เห็ดฟ้าก่อน เห็ดฟ้า เห็ดฟ้า เฮ้ย นี่ถั่ว ถั่ว ถั่ว เฮ้ย ถั่วของดี มีเห็ดฟ้ากินเปล่า ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยจะมีเห็ดฟ้านะครับ โอเค ไม่มีว่ะ เก็บถั่วก่อน เก็บถั่ว เดี๋ยวไปบอกว่ามันได้อะไร โอ๊ย จะสลบแล้ว ไม่นะ โอ้ คุณหมดสติ <chuckles> นี่ไง แบบ ไม่ดูตัวเองอะครับ นี่แหละ นี่คือ บทลงโทษนะครับ ในการไม่ดูแลตัวเอง แล้วแบบใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย หรือว่าแบบหักโหมเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายแบบว่าเป็นแบบนี้แหละนะ การที่สลบเนี่ย โคตรแย่สุด ๆ เลย เพราะมันจะแถมแผลมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ แผล <sucks teeth> โคตรน่ากลัวนะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันจะขึ้นไอคอนเลอะแบบนี้นะครับ โอ้โฮ โคตรเลอะเลยร่างกายเรานะ เราต้องล้างตัวก่อนนะ โดยการที่เราจะกดคลิกขวาที่น้ำนะครับ เพื่อล้างตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวได้พักผ่อนแป๊บหนึ่งนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขอล้างตัวหน่อย เพราะว่าเราไปแล่เนื้อน้องแบบเยอะเกินไปนะครับ ของีบแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไม่ไหว เดี๋ยวไม่ไหว ประมาณนี้พอ โอ้ พลังงาน <chuckles> โอ๊ย ชิบหายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว กูต้องทำใหม่เลยเหรอวะ <laughs> แล้วเราก็ก่อไฟได้อีกอันหนึ่งแล้ว <chuckles> ไม่ยอมดูไง โอเค เราก็มาเปิดหน้าเนื้อกันดีกว่านะฮะ เราก็ได้เนื้อมากี่ชนิดกันมาดูกันนะ มา จากที่เราไปล่านะ วนล่าใกล้ๆนะฮะ เราก็จะได้เนื้อ นี่ครับ เนื้อเต่า ย่างก่อนเลย เนื้อตัวนิ่ม ย่างก่อนเลย แล้วก็เนื้อ อ่า แคพีบาร่านะครับ ได้มาสี่ชิ้น อันเนี้ยเป็นเนื้ออันโอชะเลยนะ ของเกมนี้นะฮะ แล้วก็ในป่าอเมซอนเนี่ย เนื้อน้องได้ดีที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ และก็ ที่ได้แบบว่าโดยบังเอิญนะฮะ มันมาหาถึงถึงเราเลยนะ ก็คือเจ้าเสือนะ พูม่านะ หรือว่าแมวแมวใหญ่นะ ได้มาสองชิ้นนะครับ ซึ่งมันก็ใกล้บูดแล้วด้วย แปดชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็ย่างเนื้อเต่าก่อน แล้วก็ตัวนิ่มนะ เดี๋ยวเรามากินกัน ไปงีบมาสักแป๊บ เราก็ได้เนื้อสุกเรียบร้อย เก็บไป แล้วเราก็ย่าง นี่ฮะ แคปิบาร่า หนึ่งชิ้น แล้วก็แมวใหญ่ หนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ เราก็จะมากินตัวนี้ก่อน มาดูกันว่ามันให้เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ทุกสักอย่างเลย เนื้อเต่ากันเลยฮะ เป็นเนื้อที่แรก ชิ้นแรก สี่สิบแปด โปรตีน เฮ้ย โคตรเยอะเลยนะ เออ นี่เห็นหลอดไหม เพิ่มอย่างดีนะ เวลากินเนื้อเนี่ย ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ อ่า ตัวนิ่มแล้ว มากินกัน ป๊าบ โอ้ น้อยกว่านิดนึงนะ เมื่อกี้ สี่สิบแปด ใช่ไหม เต่า อันนี้ สี่สิบสี่ นะครับ ตัวนิ่ม และก็สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ สองชิ้นข้างล่างนี้ เรามากินเนื้อ เจ้าแมวก่อนดีกว่านะ โอ้โห ดู ดูรูปร่างมันเหมือนสเต็กทีโบนไงไม่รู้นะ โอเค กินกันครับ ป๊าบ <chuckles> โอ้ ให้โคตรน้อยอ่ะ เออ แล้วแบบเป็นนักล่าด้วยนะ เออ อันตรายแล้วให้น้อยด้วยนะ เออ ต่อไปฮะ แคปิบาร่านะฮะ เป็นเนื้อที่แบบว่าค่อนข้างที่จะน่ากินอยู่ pork chop pork chop นะครับ ผมว่าน่าจะให้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูดูหลอดก่อน แต่ตอนนี้เต็มแล้วแหละนะ แต่ว่าไขมันเนี่ย มันก็จะได้จากเนื้อด้วยบาง บางชิ้นนะ ที่ติดมันหรือเปล่านะครับ ผมว่าอันนี้มันน่าจะให้ไขมันได้ด้วยนะ โอเค เรามากินกันดีกว่านะครับ ชิ้นสุดท้ายนะฮะ โอ้โห หกสิบแปด ไขมัน ยี่สิบ นี่แหละที่เราบอก ย่างต่อเลยฮะ นี่ฮะ มันก็ได้ไขมันมาด้วย แล้วก็เมื่อกี้โปรตีนก็โคตรเยอะเลยนะ เยอะกว่าที่เราล่ามาทั้งหมดเนี่ย แคคิบาร่าเนี่ยมันให้เยอะที่สุดนะ อ่า แต่ไม่แน่ใจว่าเนื้ออันอื่นที่เราไม่ได้ล่านะครับ อย่างพวกจระเข้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือหมูป่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าให้ประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวก็มีตัวนี้ <chuckles> ที่เราไม่ได้ย่างนะ เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะ มาระหว่างรอสุกนะฮะ เราก็จะอธิบายเลยครับนะครับ อ่า ในสีเขียวนะ สีเขียวคือไขมันนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็แวะเก็บมาแล้วนะ เพราะว่าไขมันเนี่ยมันก็แบบไม่ได้กระจายอะไรเยอะแยะว่าแบบมีกี่ชนิดนะครับ มันก็คือเป็นเนื้อติดมันนะฮะ ในชีวิตจริงเนี่ย เหมือนเราแบบว่าเฮ้ย อ่า มันหมูใช่ไหม มันหมูแบบเนื้อย่างอะไรแบบนี้ มันก็จะติดมันมาด้วย เราก็จะได้ อ่า สารอาหารที่เป็นไขมันมาด้วย ถูกไหม อ่า แล้วก็มันจะอยู่ในพวกตระกูลถั่วนะครับ ซึ่งผมก็เก็บมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ
จะอยู่ในต้นใหญ่ๆนะ จากที่เก็บไปนะครับ นี่ครับ มันคือถั่วบราซิลนะครับ ในป่าอเมซอนเท่านั้นนะ
อ่า ในเขตป่าบา บราซิลนะครับ จะมีถั่วบราซิลนะครับ ผมก็กดเก็บ
อ่า
ทีนี้มันก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้ เหมือนกาแฟเลยครับ อะฮะ ของดีในป่า
บราซิลนั่นเองนะ เราก็จะกินให้ดู ป๊าบ
โอ้โฮ ไขมัน สามสิบห้า นะครับ มีโปรตีนให้ด้วย สอง
นี่นะฮะ เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบให้ไขมันแบบ
โคตรดีนะครับในป่าแห่งนี้นะครับ ในเกมนี้นั่นแหละนะ นี่ก็จำไว้เลยนะครับว่าเป็น ถั่วบราซิลนะครับ จะอยู่ในต้นที่ใหญ่ ๆ ที่สุดนะ
อยู่ใต้ต้นนั้นนะ ก็ไปเก็บเอานะครับ
ในระหว่างที่เรากิน <chuckles> สีแดงกับสีเขียว
เอ่อ เต็มแล้ว แล้วก็อีกสองสีก็ลดไปเรียบร้อย
นะครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะ มา สุดท้ายนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันให้อะไรบ้างนะ แมงมุมเนี่ย
นะครับ ตระกูลแมลงมันก็ให้โปรตีนเยอะเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม เรามากินกันว่ามันให้อะไรบ้างนะฮะ มา มากินกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม โปรตีนหก แต่สุขภาพจิตลด
ก็คือมันแบบว่า มันไม่น่ากินน่ะ มันแบบ โอ้โฮ มันเป็นสัตว์มีพิษ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ และที่เรามองข้ามนะครับ มันมาแล้ว เฮ้ย เหมือนรู้อะ เหมือนรู้อะว่าเราจะล่ามันนะครับ Iguana ก็กินได้นะ แต่ว่ามันก็จับยากนิดหนึ่ง เพราะมันวิ่งเร็วมากนะ และสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ ๆ ผมเลยนะครับ
มีโปรตีนเช่นกัน
นะ นั่นคือหอยทากนะ เก็บมาเรียบร้อย แต่เราไปย่างนิดหนึ่ง แล้วก็เนื้อนี้สุกแล้ว
พอเนื้อมันสุกจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะเก็บไว้ได้นานนะครับ อย่างอันนี้นะครับ มาเซตเดียวกันถูกไหมเนี่ยมันอยู่อีกได้สามชั่วโมงเท่านั้นนะฮะมันถึงมันถึงจะเน่านะแต่ว่าถ้าเราไปย่างปุ๊บ อยู่ได้เป็นวันสองวันนะ อ่านี่คือการถนอมอาหารนะ
อะ มากินหอยทากกันดีกว่านะครับ มันจะให้อะไรบ้าง เฮ้ย ผมไปหยิบแมงป่องว่ะ เดี๋ยวนะ แมงป่องก็เอามาย่างเหมือนกัน เออ <chuckles> อะไรที่เป็นสัตว์เนี่ย มันให้โปรตีนอยู่แล้วแหละ ชิ้นต่อไปก็คือหอยทากปริศนานะครับ กินเข้าไป ให้โปรตีน สาม นะครับ แต่สุขภาพจิตก็เพิ่มขึ้นด้วย โอ้โฮ โคตรดี หอยทากเนี่ย เฮ้ย มองข้ามไม่ได้นะ แล้วมันหาง่ายด้วยนะ มันจะอยู่ตามแบบ โข อ่า มันมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม โขดหินนะครับ สุดท้ายแล้วครับ นะฮะ สิ่งที่เราจะล่านะครับ แต่มันมาหาเองไง ก็คือแมงป่องนะ เราจะมากินกันนะครับ มันน่าจะประมาณเดียวกับแมงมุมนั่นแหละ โอ้ ดูสีดิ เออ อุ๊ย เนื้อ เนื้อ เนื้อเน่าแล้วนะ <chuckles> เนื้อเน่าต่อหน้าเลยสีเขียวเลยนะ โอเค แล้วก็มากินแมงป่องชิ้นสุดท้ายนะฮะ มาดูกันว่ามันได้อะไรบ้าง สุขภาพจิตลบแน่นอน แล้วก็ได้โปรตีนแค่สามนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เอาละครับ สำหรับการอยู่รอดนะครับ โดยการกินนะฮะ สารอาหารต่างๆ ทั้งสี่สีก็ครบเรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นไข้ แล้วก็หลอนด้วย เพราะว่ามีแผลยังไงล่ะ ไม่ยอมรักษา มัวแต่ทำคลิป โอ้ย ไม่นะ นี่แผลข้าแล้วเนี่ย โอเค แล้วเจอกันครับ อาริงาโต